ตอนนี้อยู่ที่สถานีขนส่งนะครับ ได้ตั๋วแล้วเมื่อสักครู่ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จะว่าไปทริปนี้ก็ไม่ เชิงว่าเป็นทริปเที่ยวซะทีเดียวนะครับ จะไปหาช่องทางทำอะไรนิดๆหน่อยๆ แต่ด้วยความที่ภูเก็ตเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ค่อนข้างจะมีอะไรที่น่าสนใจหลายอย่างอยู่แล้วนะครับ ลองไปดูกันว่าจะ ไปเจออะไรบ้างนะครับ กำลังจะเดินไปหาดป่าตองนะฮะ สวยดีเหมือนกันนะแถวนี้ มีร้านเต็มไปหมดเลยแถวนี้ <coughs> ครั้งแรกนะครับที่มาภูเก็ต แล้วก็ รู้สึกว่า <laughs> คนเยอะมากนะ คล้ายๆกับพัทยา คล้ายๆกับ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีฝรั่งเยอะๆนะ แต่ก็คงไม่เหมือนกับที่ปาย ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของ backpacker ให้เห็นอยู่นะครับ จะว่าไปผมก็หน้าตาค่อนข้างจะไทยนะ แต่ก็บ่อยครั้งที่โดนทักเป็นนักท่องเที่ยว เพราะอาจจะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะแปลกๆ <laughs> อาจจะดูไม่เหมือนคนไทยเท่าไหร่เพราะคนไทยไม่ค่อยมาเที่ยวในที่อย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไงนะ ก็อยู่ๆก็มีคนเดินมาจะขายทัวร์บ้างอะไรบ้างนะครับ <laughs> ใช้ภาษาอังกฤษด้วย ผมฟังไม่ออก ผมฟังได้แต่ภาษาไทย แล้วหาด มีเจ้าหน้าที่ไร้กาดด้วย เรื่องของเรื่องสำหรับทริปนี้ก็คือว่าอันที่จริงแล้วก็กะว่าไม่ใช่เป็นทริปท่องเที่ยวหรอกนะฮะ ผมตั้งใจเพียง เดินทางกลับบ้าน แต่ก็ได้มาแวะที่ ภูเก็ตเนี่ยก่อน เพราะว่ามีน้องทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ก็สืบเนื่องจากว่าตอนนี้กำลังประสบปัญหา เงินทุนที่เรา เอ่อเก็บเตรียมไว้เพื่อจะทำภารกิจต่างๆเริ่มร่อยหรอแผนที่วางไว้มันไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการนะครับ ก็มีความจำเป็นที่จะต้อง เอ่อคิดวิธีหรือหาแผนใหม่ ยังไม่เห็นทางออกที่ชัดเจนแต่ยังไงก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ เมื่อแผนที่วางไว้มันไม่ลงตัว เราก็จำเป็นที่จะต้องหาทางแก้ไขใหม่ บรรยากาศดีจังเลยเมื่อ เมื่อสักครู่นี้เห็นเจ้าหน้าที่ที่เป็น lifeguard ของ ที่นี่ด้วยนะครับ ผมเคยครั้งหนึ่งเคยจะสมัคร สอบ อะไรงานป้องกันของเมืองพัทยาก็จะมีเจ้าหน้าที่ lifeguard ประจำเกาะล้านเหมือนกันเคยไปสมัครนะแต่ไม่ได้ไปสอบเพราะได้งานอีกที่ ทำอีกที่หนึ่งซะก่อน สวยเรือเจ็ตสกี มีร้านค้าขายของ มีโลโกโปด้วย <coughs> กำลังหาไอเดียทำร้านขายของ สินค้าก็จะค่อนข้างจะทันสมัยนะ คือเอาใจนักท่องเที่ยวอะอะไรอะ เคบับ ร้านบรรยากาศร้านสวยเนี่ยมันทำให้สินค้า น่าดูชมขึ้นเยอะเลยอ่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนครับภูเก็ต อันนี้จริง นอกจาก ในส่วนที่เป็นเมือง ส่วนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวลักษณะนี้แล้วน่าจะมีที่เป็นโบราณนะครับโบราณสถานเป็นบ้านรูปทรง สมัยเก่าๆแต่ว่าทริปนี้ขอก่อนแล้วกันผมไม่ได้ตั้งไม่ได้เตรียมตัวไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะฮะ เอาสดๆเลยกันตอนนี้ก็เห็นมาเดินผ่านแหล่งท่องเที่ยวก็ดูแหล่งบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวกันไปก่อน แผงผลไม้ เป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะ แปลกตาดีเหมือนกันนะผมเห็นสองสามร้านแล้วคือตัวร้านเนี่ยจะทำให้ มีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะสวยอ่ะตัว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 แผงอ่ะสวยเลยตัวร้านสวย แล้วก็พอเอาผลไม้ไปวางแล้วมันทำให้ ดูดีขึ้นอ่ะ มันไม่เหมือนที่เราเอามาโต๊ะพื้นๆแล้วเอาผลไม้มากองใช่ไหมมันจะมีเป็นชั้นมีเป็นสีสันอย่างเงี้ย ทำออกมาได้ดูแบบ เออว่ะ มันทำให้สินค้าดูน่า น่าจับต้องน่าซื้อหาขึ้นนะความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตัวสินค้าอย่างเดียวที่เป็นตัวชูกลายเป็นว่า โต๊ะหรือตัวร้านทำให้สินค้าดูน่าซื้อขึ้นมาอีก ใช่ใช่ ผมเห็นหลายๆร้านนะบางทีเหมือน art gallery ก็เหมือนกัน art gallery บางที่ก็จะเห็นว่าตกแต่งร้านได้สวยงามมากๆ เป็นอะไรที่ น่าสนใจ ร้านชิลร้านชิล อารมณ์มาสปา สปาเยอะที่นี่ เดินเข้ามาใน ตลาด ตลาดสดบันซ่าบันซ่า เออใช่ นู่นชื่ออยู่นู่น ตลาดสดของกินเยอะเลยนะครับ โอ้โหดูนี่ดิ บัลเลอร์ ตัวเป้งๆเลยนะครับเนี่ย ทะเลเยอะเลยครับในนี้ โหดู กุ้ง ล็อบสเตอร์ตัวเบลเลอร์บาร่าเลย อลังการมาก มีอะไรให้เลือกรับประทานได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวสับปะรดภูเร นักท่องเที่ยวก็เต็มไปหมดเลย อ่ามีอาหารญี่ปุ่นด้วย อาหารญี่ปุ่นนี่มีทุกที่นะ ของดีอะนะ เรามีของดีที่มานำมาโชว์ชาวต่างชาติกันจริงๆเลยอะ ผมว่า เราคนไทยเองเดินยังรู้สึกตื่นตาตื่นใจถ้าเกิดชาวต่างชาติเดินเนี่ยคงจะ รู้สึกได้อะว่ามันเต็มที่อะอ่ะให้ดูบรรยากาศจริงๆเลยเห็นไหมคุณผู้ชม มันเป็นอะไรที่ <laughs> มันไม่เหมือนตลาดนัดแถวกรุงเทพนะ เข้าไปด้านในก็จะเป็นคล้ายๆตลาดสดนะตลาดผลไม้ แล้วก็ที่มันแปลกตาตรงที่ว่าตลาดสดปกติ ไม่ค่อยมีฝรั่งชาวต่างชาติผลไม้เยอะมากนะครับ ดูได้จากการจัดวางนี่แสดงว่าขายดีน่าจะขายดีพอการทีเดียวฝั่งด้านนู้นก็ยังมีอาหารทะเลนะ ฝั่งด้านนู้น น่าจะทำสดด้วย โหดูเบลเลอร์เลยครับตัวโตมาก โหขายอย่างนี้เลย ออกมาแล้วด้านหน้า ฝั่งตรงข้ามจะเป็นสนามมวยนะ ปีร้านเล็กๆอย่างนี้ก็พอแล้วผมว่านะ ร้านนั่งชิลร้านในฝัน ความสุขอ่ะสุนทรียะ อยากมีนะอยากทำร้านอย่างนี้บ้าง